สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่อง Car Max ของเราหากคุณเป็นแฟนพันธุ์แท้ของรถยนต์หรูและซูเปอร์คาร์เรามีข่าวสารและรีวิวล่าสุดเกี่ยวกับ Lamborghini มาให้คุณได้ติดตามกันครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงรถยนต์รุ่นพิเศษจาก Lamborghini ที่หลายคนรอคอยกันอย่างมาก นั่นคือ สองพันยี่สิบหก Lamborghini แอล เอ็ม ศูนย์ศูนย์สอง ซึ่งเป็นการกลับมาของ เอส ยู วี สุดหรูจากแบรนด์นี้ สำหรับสเปคของ Lamborghini แอล เอ็ม ศูนย์ศูนย์สอง สองศูนย์สองหก นี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์ วี สิบสอง ขนาด ห้าจุดสอง ลิตรให้กำลังสูงถึง สี่ร้อยสี่สิบสี่ แรงม้าและแรงบิดโดยสามารถเร่งความเร็วจาก ศูนย์ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตร ชั่วโมง ได้ภายในเวลาเพียง เจ็ดจุดแปด วินาทีและทำความเร็วสูงสุดได้ถึง สองร้อยสิบ กิโลเมตร ชั่วโมง นอกจากนี้ยังมาพร้อมกับระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ และเกียร์ธรรมดา ห้า สปีด ในด้านการออกแบบภายนอกของ แอล เอ็ม ศูนย์ศูนย์สอง สองศูนย์สองหก ยังคงเอกลักษณ์ของ Lamborghini ด้วยเส้นสายที่คมชัดและการใช้วัสดุคุณภาพสูงเช่นไฟเบอร์กลาสและอลูมิเนียมซึ่งทำให้รถมีน้ำหนักเบาแต่แข็งแรง ส่วนภายในห้องโดยสารก็ไม่แพ้กัน ด้วยเบาะหนังคุณภาพสูงระบบปรับอากาศและอุปกรณ์อำนวยความสะดวกครบครัน สำหรับผู้ที่สนใจและต้องการติดตามข่าวสารเพิ่มเติมเกี่ยวกับ Lamborghini แอล เอ็ม ศูนย์ศูนย์สอง สองศูนย์สองหก และรถยนต์รุ่นอื่นๆจาก Lamborghini อย่าลืมกดติดตาม